ราชบุรีครับมีการซักซ้อมการบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเปิดเพิ่มในพื้นที่นะครับหลังพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นครับ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับคุณรณภพเหลืองไพโรจน์ครับท่านก็ประชุมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะซักซ้อมการบริหารจัดการโรงพยาบาลสนาม ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 3 แห่งด้วยกันนะครับก็เตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีครับก็มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะเพื่อเป็นการป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งโรงพยาบาลสนาม 3 แห่งนะครับรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ไปแล้วกว่า 392 เตียงครับจากทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่มีอยู่ก็คือ 500 เตียง ท่านผู้ว่าครับบอกว่าจากการที่เข้าไปตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามทั้ง 3 แห่งเนี่ย พบว่าบางแห่งนะครับยังมีปัญหาเรื่องของระบบน้ำระบบไฟฟ้า ก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ไขให้แล้ว ส่วนแห่งที่ 3 ที่เปิดใหม่เนี่ยครับเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยคลัสเตอร์ตลาดผักและผลไม้ ก็ยังพบปัญหาการบริหารจัดการผู้ป่วย ฉะนั้นนะครับทุกขั้นตอนให้คำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นสำคัญ เพราะว่าจะต้องปฏิบัติงานในสถานที่เสี่ยง รวมทั้งการเบิกจ่ายงบประมาณที่ใช้ดำเนินการ ในเรื่องของการป้องกันและควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่จะต้องทำให้รัดกุมและก็ถูกต้องสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ นอกจากนี้ในที่ประชุมครับมีการจัดเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ที่จะมาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสนามนี้แล้วนะครับ ก็จะทำให้เกิดความที่เพียงพอแล้วก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่นั้นทำงานหนักจนเกินไปนะฮะ